และในแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะครับ เราจะพูดถึงคำถามเพื่อใช้ถามในการทันสภาวะอารมณ์ตัวเองครับ เอาล่ะ คำถามชุดนี้นะครับ จะเป็นคำถามที่ผมอยากให้คุณใช้ฝึก ถามตัวเองบ่อยๆครับ งั้นใครก็แล้วแต่ที่ดูหน้านี้อยู่คุณอาจจะกดแคปหน้าจอไว้ แคป นะครับ ไว้หมั่น ถามตัวเอง คุณจะถามตัวเองบ่อยขนาดไหนก็ได้ครับ ยิ่งถามบ่อยมันจะยิ่งทำให้คุณนะครับ ตกผลึกกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆครับ อ่ะ เรามาเช็คกันเลยดีกว่าครับว่าคุณเท่าทันอารมณ์คุณไหมนะครับ มาเริ่มที่คำถามแรกครับงั้นโอ้ผมบอกก่อนว่าในการทำแบบฝึกหัดในคลิปนี้นะครับ ผมต้องการให้คุณมีกระดาษอยู่ในมือคุณไว้เลยนะครับ แล้วพอผมถามคำถามปุ๊บ คุณจะ ตอบในกระดาษคุณ ทันทีเลยครับ โอเคพร้อมไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะมีอยู่กันประมาณสิบคำถามครับ มา มาเริ่มกันครับ คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้ครับ คุณกำลังรู้สึกอะไร อยู่ในตอนนี้ครับ เขียนใส่กระดาษเลยครับ คำว่ารู้สึกหมายถึงสภาวะอารมณ์นะครับ เช่นรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกสดใส รู้สึกมีแรงบันดาลใจ รู้สึกตื่นเต้น นะครับ คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้ครับ โอเคครับ ถ้าคุณตอบได้แล้วว่าคุณรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับ คำถามต่อมาครับ เวลาคุณอยู่กับพ่อแม่ครอบครัว คุณรู้สึกยังไงครับ ตอบครับ เขียนใส่กระดาษนะ อย่าตอบในหัวนะครับ เขียนใส่กระดาษนะครับ โอเคไหมครับ มัน มัน reflect ได้ละเอียดกว่า มันสะท้อนได้ลึกกว่านะครับ เวลาอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวคุณรู้สึกไงครับ คำถามที่สามครับ เช้านี้ตื่นมา ฉันรู้สึกอย่างไรบ้าง ตอบตัวเองดูหน่อยครับ เช้านี้ตื่นมา คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง นะครับ คำถามที่สี่ครับ ก่อนนอนเมื่อคืนคุณรู้สึกอย่างไร มันดีไหม น่าพอใจไหม โอเคครับ ก่อนนอนเมื่อคืนคุณรู้สึกอย่างไร มันดีไหม น่าพอใจไหม ต่อมาครับ คุณคุยกับใครคนล่าสุด เจตนาคืออะไรครับ เจตนาคืออะไรครับ คุยกับคนล่าสุดนะครับ คุณคุยกับใครเป็นคนล่าสุด แล้วเจตนาของคุณคืออะไร โอ้ เยี่ยมครับ คำถามข้อที่หกครับ คุณรู้สึกว่าภาษากายของคุณตอนนี้กำลังบอกว่าคุณรู้สึกอะไรครับ ภาษากายคือการนั่ง แววตา ความย้วยในตัวคุณ หรือความกระตือรือร้นในตัวคุณนะครับ ภาษากายตอนนี้ของคุณตอนนี้เลยเนี่ยนะครับกำลังบ่งบอกความรู้สึกอะไรของคุณ สำรวจดูหน่อยครับ ภาษากาย ดีครับ เอาล่ะ ต่อมาข้อเจ็ดครับ คุณรู้สึกว่าหน้าตาตอนนี้คุณกำลังบอกว่าคุณรู้สึกอย่างไรครับ หน้าตาของคุณตอนนี้กำลังบ่งบอกว่าคุณรู้สึกอะไรครับ นึกไม่ออก หยิบมือถือขึ้นมา เปิดมือถือ ดูเซลฟี่ตัวเอง หน้าตาตอนนี้ คุณว่าคุณรู้สึกอะไรอยู่ครับ โอเค นะครับ เช็ค แล้วก็ฝึก observe aware ตัวเองนะครับ ต่อมาครับ อันที่แปดครับ คุณทำอย่างไรเวลาคนใกล้ตัวคุณโกรธหรือหงุดหงิดครับ อืม คุณทำอย่างไรครับ เวลาคนใกล้ตัวคุณโกรธหรือหงุดหงิดครับ อืม เยี่ยมไหมนะครับ เก้าครับ คุณทำอย่างไรเวลาคนใกล้ตัวคุณเศร้าหรือเสียใจครับ คุณทำอย่างไรครับ เวลาคนใกล้ตัวของคุณเศร้าหรือเสียใจครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ คุณทำอย่างไรครับ เวลาคนใกล้ตัวคุณมีความสุขสนุกสนานครับ คุณทำอย่างไรครับ เวลาคนใกล้ตัวคุณมีความสุขสนุกสนานครับ โอเค ผมว่าคุณจะได้ตอบตัวเองนะครับ สิบ ข้อนี้แล้ว ผมอยากให้คุณลองสะท้อนหรือ reflect ตัวเองหน่อยครับ ว่าเมื่อคุณได้ทำสิบข้อนี้ คุณได้เห็นอะไรบ้างครับเกี่ยวกับตัวเอง นะครับ ลองแชร์นะครับคำตอบของคุณนะครับ มาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ ว่าหลังจากที่คุณได้ตอบตัวเองทั้ง สิบ ข้อเนี่ย คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้างครับ ใครเริ่มมีประสบการณ์ว่าเราได้เท่าทันอะไรบางอย่างในตัวเองมากขึ้นบ้างครับ เยี่ยมครับ ถ้าคุณมีนะครับ กดไลค์มาหน่อยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกเท่าทันตัวเองได้มากขึ้นมากๆเลย กดหัวใจมาหน่อยนะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ การที่คุณฝึกถามตัวเองอย่างนี้ทุกวันนะครับ มันจะเป็นการสร้าง awareness หรือความสามารถในการเท่าทันความรู้สึกตัวเอง เหมือนที่ผมบอกครับ เหมือนการยกเวท ฝึกบ่อยๆ คุณจะทันตัวเองเร็วขึ้น คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยช็อตเนี้ยฉันกลัว ช็อตนี้ฉันโกรธ ช็อตเนี้ยฉันจะเล่นบทนางเอกแล้วนะ ให้คนเห็นใจฉันหน่อยนะครับ ระวังครับ อารมณ์มันหลอกใช้งานคุณตลอดเวลา และการที่คุณฝึกแบบนี้เท่านั้นครับ คือวิธีการที่จะพาให้คุณเท่าทันอารมณ์ตัวเองครับ ดีมากครับ ถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากให้คุณพิมพ์แชร์ลงมาในคลิปนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องพิมพ์แชร์ครับ หนึ่งเลยนะครับ คุณเองจะได้ recap หรือว่าการได้ย่อย ได้ตกผลึกทุกอย่างครับ ที่เราเรียนรู้ในคลิปนี้ แล้วคุณเองก็จะได้ทบทวนตัวเองนะครับ ไม่พอครับ เพื่อนท่านอื่นที่เข้ามาเรียนรู้ เวลาเขาได้อ่านบทสรุปของคุณเอง เขาก็จะได้เรียนรู้การตกผลึกในมุมของคนอื่นๆด้วย เช่นกันครับ งั้นผมขอเวลางี้ สอง นาทีครับ เดี๋ยวเราจะรันคลิปขึ้นมา สอง นาทีนะครับ ให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ในนี้หน่อยครับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ จากกิจกรรมนี้ครับ เชิญครับ เอาละครับ และเมื่อคุณทำครบเสร็จแล้วนะครับ คุณก็คงได้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ยาวมากนะครับ เอาแค่พอกระชับกระชับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ผมอยากเรียนเชิญครับ ให้คุณฝึกถามตัวเองอย่างทุกวัน บ่อยๆ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เมื่อกี้รู้สึกยังไง ภาษากายของฉันตอนนี้รู้สึกไง หน้าตาของฉันตอนนี้เป็นอย่างไร มันสะท้อนอะไรต่ออารมณ์ของฉันหรอ เอ๊ะ ฉันเห็นคนตรงข้างหน้าเขารู้สึกหงุดหงิด ฉันรู้สึกยังไงนะ เอ๊ะ ฉันเห็นคนตรงหน้าเศร้า ฉันรู้สึกอะไรนะ เอ๊ะ ฉันเห็นคนคนนี้สนุก ฉันรู้สึกอะไรนะ มองทุกอย่างเป็นกระจกสะท้อนกลับมาที่อารมณ์ของคุณให้ได้ครับ แล้วคุณจะได้เห็นตัวตนของตัวเองในแบบที่มันยอดเยี่ยมขึ้นครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูแบบฝึกหัดอันถัดไปกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ